ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Car Update วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึก Mitsubishi Triton GLX ปี 2026 หรือที่เรียกกันทั่วไปว่า Mitsubishi Pickup GLX รถกระบะที่แข็งแกร่งและอเนกประสงค์ที่ผสมผสานระหว่างการใช้งานจริงความทนทาน และการใช้งานในชีวิตประจำวันไม่ว่าคุณจะใช้ไปทำงานผจญภัย ช่วงสุดสัปดาห์หรือทั้งสองอย่างรถกระบะคันนี้สมควรได้รับการตรวจสอบอย่างละเอียดมาดูกันเลย ตั้งแต่แรกเห็น Triton GLX นำเสนอรูปลักษณ์ที่เน้นการใช้งานจริง ไหล่ทางที่แข็งแกร่งซุ้มล้อที่โดดเด่นกระบะท้ายที่เน้นการใช้งานจริงแอร์ และความสูงรถที่บ่งบอกว่าพร้อมลุยนอกถนนได้ทุกเมื่อจากการรีวิวรุ่นปี 2026 รุ่น GLX ได้รับคำชมในเรื่องประโยชน์ใช้สอยที่แท้จริง ระยะห่างจากพื้นประมาณ 228 มิลลิเมตร มุมเข้าประมาณ 30.4 องศา และร่องยกตัวจากทางขึ้น ทางลงเพื่อการขับขี่แบบออฟโรดอย่างแท้จริงโครงสร้างสร้างขึ้นบนโครงสร้างแบบ LADDERFRAME ซึ่งให้ความแข็งแกร่งที่คุณต้องการในรถกระบะมาพูดถึงระบบส่งกำลังกันบ้าง ในขณะที่บางตลาดให้ความสำคัญกับเครื่องยนต์ดีเซลสำหรับรถกระบะรุ่นนี้สิ่งที่เราเห็นใน GLX คือเครื่องยนต์ 4 สูบ 2.4 ลิตร ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่มีตัวเลขที่มั่นคง กำลังประมาณ 150 กิโลวัตต์ และแรงบิด 470 นิวตันเมตร ในระบบเทอร์โบคู่สำหรับรุ่นเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตรสำหรับตลาดเบนซินเอกสารก่อนหน้านี้ของ GLX แสดงให้เห็นว่าเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 2.4 ลิตร ให้กำลัง 130 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ธรรมดา 5 สปีดในบางพื้นที่สำหรับวิดีโอของคุณคุณควรตรวจสอบให้ชัดเจน ว่ามีเครื่องยนต์รุ่นใดให้บริการในภูมิภาคของคุณ ปากีสถานหรือใกล้เคียง แต่ข้อมูลจำเพาะทั่วโลก ให้รายละเอียดที่ชัดเจนสำหรับประสบการณ์การขับขี่ GLX ให้ความสมดุลระหว่างคอวอ หามแข็งแกร่งของรถบรรทุกที่ใช้งานจริง และความสบายบนท้องถนน ด้วยระบบกันสะเทือนหน้าแบบคอยสปริง และเพลาล้อหลังแบบแหนบทำให้การขับขี่ ในสภาพการใช้งานจริงนั้น น่าเชื่อถือสำหรับทั้งการขับขี่ ในชีวิตประจำวัน และการขับขี่แบบออฟโรดระดับปานกลางในการทดสอบที่ออสเตรเลียอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงของ GLX ดีเซลอยู่ที่ประมาณ 8.1 ลิตร 100 กิโลเมตร ในการขับขี่แบบผสม ซึ่งถือว่าน่าพอใจสำหรับรถกระบะที่มีสมรรถนะนี้หากคุณขับในเมืองแบบเปล่าๆการขับขี่ และเสียงอาจดีกว่าที่คุณคาดหวังจากรถกระบะที่สร้างขึ้นสำหรับสภาพถนนที่ ยากลำบากภายในและคุณสมบัติ เน้นที่ประโยชน์ใช้สอย และความทนทานมากกว่าความหรูหรา ใน GLX คุณจะพบกับการตกแต่ง ที่ใช้งานได้จริงเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้อง ขึ้นอยู่กับตลาด และพื้นที่ที่สามารถรองรับทั้งลูกเรือ และอุปกรณ์ต่างๆ ความยาวของกระบะบรรทุกขนาดกระบะบรรทุก และการใช้งานในห้องโดยสารล้วนเป็นสิ่งสำคัญตัวอย่างเช่น รีวิวหนึ่งระบุว่ากระบะบรรทุกมีความยาว 1,650 มิลลิเมตร และกว้าง 1,780 มิลลิเมตร ในรุ่นต้นแบบจากมุมมองของการถ่ายทำวิดีโอนี่เป็นโอกาสของคุณที่จะเน้นทั้งด้าน ผู้ขับขี่ประจำวัน และด้าน การทำงานพักผ่อน พื้นที่ห้องโดยสารการใช้งานแถวหน้าเบาะหลังระบบอินโฟเทนเมนต์ความเรียบง่ายเทียบกับความซับซ้อน เมื่อพูดถึงตัวเลขการใช้งาน GLX ได้รับการจัดอันดับให้ลากจูง โดยใช้เบรกได้สูงสุด ประมาณ 3,500 กิโลกรัมในบางรูปแบบ ซึ่งถือว่าร้ายแรงสำหรับรถกระบะในระดับเดียวกันน้ำหนักบรรทุกจะแตกต่างกันไปตามการกำหนดค่า ห้องโดยสารความยาวกระบะและอื่นๆ และคุณคงอยากจะพูดถึงเรื่องนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ชมที่อาจต้องการบรรทุกอุปกรณ์หนักรถพ่วงหรือ